กรมควบคุมโรคเปิดพื้นที่เสี่ยง 94 แห่งใน 18 จังหวัด ต้องกักตัวเองด่วน 14 วันป้องกันโควิด -19 หลังพบมีผู้ติดเชื้อเกี่ยวข้องและเป็นแหล่งแพร่กระจายในพื้นที่ โดยจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่เสี่ยงเกี่ยวข้องมากที่สุด 21 จุด ส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอบ้านโป่ง ขณะที่โลกออนไลน์วิจารณ์สนั่นหลังหมอโพสต์ข้อความถูกแม่ค้าปฏิเสธขายข้าวให้ บอกไม่โกรธแต่น้อยใจที่ต้องเหมือนตัวประหลาด ก่อนทิ้งท้าย save คนงาน save คนไข้ใช้อุปกรณ์ทำเอง ด้านสน.ตลิ่งชันพบรองผู้กำกับจราจรติดเชื้อพร้อมสั่งกักตัวตำรวจที่เกี่ยวข้องอีก 6 นาย เบื้องต้นเชื่อเกิดจากการตั้งด่านตรวจ ส่วนสธ.เปิดตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มอีก 143 ราย รวมสะสม 1,388 ราย โดยนายแพทย์ทวีสินโฆษกสบคบอก นายกสั่งเข้มมาตรการตามพรกฉุกเฉิน ใครฝ่าฝืนต้องถูกดำเนินคดี อย่างไรก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่กระจาย ประกอบกับสถานการณ์โลกมีผู้ป่วยสูงขึ้นถึง 6.4 แสนราย ส่วนในประเทศไทยแบ่งเป็นคนไทย 1,172 ราย ชาวต่างชาติ 216 ราย โดยในกทมพบผู้ป่วยสูงสุด 641 ราย แบงก์ชาติพร้อมสถาบันการเงินของรัฐพร้อมเปิดทำการปกติทุกสาขาวันนี้ พร้อมสร้างความมั่นใจฆ่าเชื้อป้องกันและมีมาตรการเข้มคัดกรอง แต่งดเปิดบัญชีใหม่และการผูกพร้อมเพย์ ซุปเปอร์โพลเผยประชาชน 87.8% อยากให้รัฐบาลทุ่มเทการดูแลแพทย์พยาบาลและผู้ป่วยโควิด -19 พร้อมขอขยายเวลาให้ภาครัฐช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายรายเดือน อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ช่วงนี้ส่งผลคะแนนเสียงสนับสนุนรัฐบาลมากขึ้นถึง 9.6% ขณะที่กระทรวงพาณิชย์จับแม่ค้าขายไข่เกินราคาได้ 21 รายทั่วประเทศ รวมทั้งไม่ติดป้ายราคาด้วยโทษหนักจำคุก 7 ปีปรับอีก 1.4 แสนบาท โอตะ BNK48 นับ 10 คนเข้ากองปราบขอดำเนินคดีกับนายยีน แฟนคลับที่จำหน่ายบัตรจับมือซีดีเพลงและโค้ดลงคะแนน ส่งผลให้เกิดความเสียหายไปกว่า 1.2 ล้านบาท ก่อนหายตัวไปโดยไม่ส่งของให้กับเหล่าโอตะที่มีร่วม 30 คน นักโทษในเรือนจำบุรีรัมย์กว่าร้อยลุกฮือประท้วงเจ้าหน้าที่ก่อความวุ่นวายจุดไฟเผา ส่งผลทหารและตำรวจต้องเข้าช่วยควบคุมสถานการณ์ หลังมีเสียงปืนเสียงตะโกนด่าทอก่อความวุ่นวายใน 3 กลุ่ม ทั้งต่อต้านเจ้าหน้าที่เผาทำลายและกลุ่มที่แอบหลบหนี อย่างไรก็ตามในส่วนนักโทษที่หลบหนีออกไปได้มี 20 ราย เข้าขโมยเสื้อผ้าชาวบ้านและในโรงแรมใกล้เคียง สุดท้ายติดตามจับได้ 8 รายที่เหลือเร่งติดตามตัว อ้างที่ทำเพราะไม่พอใจที่ไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยม